เอาเอาเอาทุกคน แตกแล้วหมอหนึ่งแตกแล้วผู้หนึ่งแตกแล้วผู้หนึ่ง นี่ โอ้โหเก่าหาเขาอมแล้วเก่าแปดเอา ส่วนให้โอ้ยสิอยู่นี่บ่สิอยู่บ่นี่นี่นี่โอ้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  โอ้ เอ้เมื่อกี้นี่เจ้าช่วยข่อยบัดนี้ข่อยสิช่วยเจ้ามันว่า เอาเอาออกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหางกระแจกูลิมิเต็ดลิมิเต็ดลิมิเต็ด ตกล่องทุกคนตกล่องมันตกล่อง อ่าออกได้วางหางลงหน่อยนึงนะเออ ผมไว้ผมไว้ผมไว้ นี่ จอนนี่เดฟจอนนี่เดฟหัวจอนนี่เดฟหัว เมื่อกี้มีค่า รอบหน้ามีห้าแน่นอน มันเป็นห้องนำเนาะทุกคนเขาจะปลูก ปลูกกล้วยแล้วมันเป็นห้องนำอยู่นี่หน่อยนึง มันก็เลยว่า ยากได้หน่อยนึง โอ้มันคือแบกไงนะวะ แบกไงนะวะ โอ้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 แบกไงนะวะ มึงสิอยู่นี่บ่มึงสิอยู่นี่บ่มึงสิอยู่บ่ เออมึงสิอยู่นี่บ่เอามันแม่เฮ็ดมันเด้เฮ็ดมันเต้ เอาเอา อ่า ก็คือตอนนี้เขาเบิกปากกล้วยเนาะเบิกตีนเอาก่อนแล้วก็ไล่มาเท่าละหน่อย ตีวงอ้อมเขาครึ่งเลยปะนั่น เขาจะมูว่านางงานเขาจะเป็นจังไดตอนนี้ ไถแล้วบักนี่ไถแล้ว <laughs> นี่ ไปอีกแล้วเจาะสิสอดกันแล้ว นี่ นี่โอ้เฮ็ดใหญ่เหรอวะ เฮ็ดใหญ่เหรอวะ นี่บีบแกให้กูไปก่อนวะ <laughs> โอ้ฮูน่าโอ้ห้ามหูอีกจุดนั้น เห็ดแล้วเอาเอาเอาช่วยช่วยไปแล้วไปแล้วสองแล้วสองมูแล้วสองมูแล้วเวทเขียวกับเวทแดงเห็ดแล้วเอาเอาเอามาเอาบ่ไปเลยไปเลยไปกันเลยเอาแล้วฆ่าอีกแล้วแตกอีกแล้วกระตุ้นหางแล้วกระตุ้นหางแล้วโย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 แหงปั้นแหงลงแหงปั้นแหงขึ้นแหงปั้นแหงลงแหงปั้นแหงขึ้นนี่สเต็ปคอยบุค่าได้จนนี่เดฟมันมา นี่มันมาคายหันบอลบ่ม่วนให้อีกด้วยสัตว์นี่นี่มันจำลองมันว่าเออเออมันอยู่นี่บ่เออนี่ไม่ว่าโอ้ยหัวย้อนแล้วหัวย้อนแล้วจุนี่นี่หัวย้อนแล้วโอ้โอ้หัวเขินแล้วฆ่าคักตัดนี่โทษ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 ดินทรายเนาะทุกคนปอดินทรายดิแหงปั่นแหงจมมันสิอยู่ดีบ่มันสิอยู่บ่เออเอาเอาบ่เอาบ่ป้าป้าไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ววันนี้อ๋อคุณนะเบิกมาได้พุ่นทุกคนเบิกมาบ่นะอมปลากล้วยไปแล้วบัดนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเขาเจ้าไล่กันอีกบัดนึงและคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนโอ้บ่จบเพียงเบิ่งเพิ่นแบกห้ามโฮก่อน <laughs> นี่ไปแล้วนี่หมอนี่มักเอาจำขนาดเบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เฮ็ดเด้อเบิ่งไว้เด้ออ่าคนอื่นนี่ฮอดนี้มันจะเศร้าเบิ่งมันเฮ็ดนี่นัวโอ้โหยอมใจมันเว้ยนี่เกาะมาอันนี้ก็เฮ็ดแล้วเอาเอาหุมไปหุมไปโอ้โอ้โอ้ใครได้ตะเบกอยู่ดีเนาะหัวหน้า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 นี่นี่หมุนเข้ามาหมุนเข้ามาโอ้โอ้โอ้ลมลมลม มาแล้วมาแล้วย่องแล้วย่องแล้วย่องแล้ว อ่อนมันนี่มันเศร้ามันโบเศร้ามันทั้งไปอีกโอ้โห ได้เรื่องอยู่จังซี่ <laughs> นี่คนน่ะ อ่ะ จอดกินน้ำก่อนทุกคน คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ยังบ่เห็นหุงเห็นไส้ซะเดียว เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามีเท่าใด